ครับ สวัสดีครับมาพบกับอิแตะ พาซิ่ง รอบหนึ่งครับนี่ พอดีมื้อนี้สิมาเช็คกองดินให้ เจนางเพิ่นครับ นี่ครับที่ลงไว้ แล้วประมาณ สิบกว่าเที่ยวก็สิเต็มแล้วครับ ห้าสิบเที่ยว นี่ครับมีแต่กองมือเอฟครับราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับ ครับ มา สำรวจเบื้องหน้างานครับบนเอาดินลงครับ นี่ครับจะถมบริเวณนี้ ถมบริเวณนี้ครับแต่เอาดินมาสต็อกไว้ก่อนครับ เลยผมได้มีโอกาส เป็นหน้านายเพื่อน ก็เลย จัดกองดิน เอฟเอฟให้เพื่อนครับของเจนาง เที่ยวละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทครับ จนนี้ห้าสิบเที่ยวครับแต่ยังเหลือประมาณสิบกว่าเที่ยวจังที่ถึงห้าสิบครับ นี่ครับบ้านเพื่อน จะสร้างบ้านอีกหลังนึง เลยเอาดินมาสต็อกไว้ครับ เดี๋ยวจังจะได้เอารถไถดัน ดันกลับเข้าไป ฟัง ฟังผุนครับ ดันดันไปไว้ฟังผุนกองดิน
ผู้ชายผู้หญิงแต่แต่ว่าผู้ผู้หญิงอีกคนนึงนั่นเฒ่าแล้วแต่ว่า
กองดินนี่ นะครับท่านผู้ใหญ่คุณ
อ๋อชื่อก็บ่ฮู้ชื่อนี่ว่า
นี่รถไถ
มันมามันตอบไป
ครับผมจะพามาเบิ่งการ
ซอยเดียวหัวเดียวมันออก
จะสต็อกดินไว้จะสร้างบ้านครับของเจนาง
มาไอ้ก็ นั่นอะไรอย่าง
ลูกสมุนก็อยู่เต็ม
เพราะว่าซุ่ม ซุ่มโง่ พอเอ็นว่าซุ่มซุ่ม ไปแล้วมันเห็นมันเคยมา จำมูเสาเสาพิมพ์เคยมาประจำ
ครับ ลงไว้ ด้านเก็บสต็อกดินครับ
เนี่ย
จะได้ทำการก่อสร้าง
บอกว่าอยากจะไปบอกคนเด้อตัวเองจังหวะที่เราไปแก่
ครับหน้างานบนเทดิน ชุดนี้ผมรับมาห้าสิบเที่ยวครับ
อยากติดแล้ว
ครับตอนนี้ก็มาแล้วครับ รถดำดิน มา ติดตามหน้างาน ของทีมงานยักษ์ใหญ่เพิ่นแล่นมาเท ดินของเจนางครับ ทางในบ้าน โอ้ยักษ์ใหญ่มาแล้ว ครับ มาแล้ว ห้าสิบเที่ยวเหลืออยู่ประมาณแปดเที่ยวครับสิเต็ม ครับคันนี้เสี่ยท็อปเป็นคนขับครับ ช่างเลดแต่มาขับรับจ้างก่อน นะครับ อ่าโอ้ มาติดตาม การสต็อกดินครับ เนี่ยครับ
มาข้างพี่นะ
โอ้นี่ครับตะแกใหญ่โบกรถเองเลยครับ เออ เอาเห็นตาม มาติดตามภารกิจอย่างใหญ่เทดินของเฮือนเจนางครับ แต่บ่เริ่มเทิม กระบะใหญ่ยาวครับราคาเที่ยวร้อยเจ็ดสิบครับ โอ้ ครับ ไปแล้ว มาครับตะแกมันครับ รถไถ สต็อกดินครับ นั่นเก็บสต็อกดินครับ ไว้ปลูกบ้าน เจอสี่เจ็ด ดัน โอ้เฒ่าแก่มาคุมหน้างานเองเลยครับ เจ้าของบ้านก็ย้านบ่ได้ดินนำครับย้านฝนลงก่อน แต่สต็อกดินไว้สร้างบ้านให้ครับ บริเวณ จะได้รื้อ ตรงนี้ออกแล้วเอาดิน เอาดินนี่ดันเข้าไปครับ สต็อกดินของเจนางครับ มะริวันทันชมครับ ไปแล้ว วันนี้ผมก็ได้มา สำรวจหน้างานเพื่อน เออ นั่นอัดเข้าไว้ครับเพื่อจะได้ อีก เจ็ดเที่ยวแปดเที่ยวครับ ว่าพื้นที่เริ่มคับแคบแล้วครับ อ้า โอ้ รถเถ้าแก่เพิ่นยังแฮงดีอยู่ตอนนี้ โอ้ อ้าวดันขึ้นไปเป็นภูเขา เออ เออ อยู่ขึ้นไป ไปไป ครับ สต็อกดินไว้แล้ว จะได้สร้างบ้านครับ ครับบ้านเพื่อน หลังสวยๆครับ จะสร้างอีกหลังหนึ่งของเจนางครับ มันสต็อกดินไว้ นะครับ ของเจนางครับ ดันสต็อกดินไว้ครับห้าสิบรถ ครับ แต่ละกองนี่เริ่มเทิมครับนี่แต่ละเที่ยว ดินกองใหญ่ ก็ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาติดตามชมคลิปของอิแตะ พาซิ่ง อาจสิเว้า บ่ค่อยม่วนอาจสิเว้าไทยบ่ชัดแหน่อาจสิเว้าใช้สำเนียง ภาคอีสานก็ ต้องขอโทษขออภัยเด้อครับเพราะว่า ผมก็ <laughs> คนลูกอีสานเนาะครับ ก็ได้มาถ่ายทำคลิป ไว้ท่าลง ก็ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะครับขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาติดตามชมสวัสดีครับ